สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนนาเผยเวลาแท้จริงที่แตงโมนิดาตอบในแชท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจของโซเชียลอย่างมากซึ่งยังคงเป็นเรื่องที่คาใจใครหลายๆคนสำหรับกรณีของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หนึ่งในประเด็นที่น่าสงสัยก็คือภาพที่ถ่ายคู่กันของนักแสดงสาวและกระติกอิสรินผู้จัดการส่วนตัวที่สะพานพระรามแปดและระบุว่าภาพดังกล่าวถูกถ่ายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แอนนาเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวอีกคนของแตงโมส่งข้อความไปหาใน Direct ไอ จี และแตงโมตอบกลับมาซึ่งในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีสองพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยและรถเมล์คันหนึ่งนิดเผยผ่านทางรายการว่าจริงๆสามารถดูเวลาที่แท้จริงที่แตงโมส่งข้อความตอบกลับมาได้ด้วยการเลื่อนแชทไปทางซ้ายพร้อมทั้งบอกว่าสรุปแล้วแตงโมตอบกลับแอนนาหลังจากถ่ายรูปคู่บนเรือกับกระติกไปแล้วล่าสุดแอนนาโพสต์ภาพ Direct ไอ จี ที่คุยกับแตงโมปรากฏว่าแตงโมส่งข้อความตอบกลับแอนนามาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเวลาที่แท้จริงตามนี้นะคะมีคนสอนดึงเวลาดูแล้วค่ะท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวโซเชียลที่แสดงความคิดเห็นสงสัยเป็นจำนวนมากโดยชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าแอนนาโพสต์ว่านี่คือเวลาที่แท้จริงในแชทแต่ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนางโทรแจ้งเจ้าของอู่จอดเรือว่าแตงโมตกน้ำแล้ว ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแตงโมตอบแชทแอนนาได้ไงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ